เฮ้ยหยุด
ตาเจมส์ก่อน
ที่ มองสิ
ตั้งตรงๆหน่อยลูก
เฮ้ยนัตตี้ยังไม่ถึง แก้วนัตตี้เลย
รอก่อนรอก่อน เจมส์ตั้งกระดานให้มันตรงๆได้ไหมเนี่ยกระดานเบี้ยว
นัตตี้
แล้วแม่จะยืนทำไมอีกอย่างแม่ก็ไม่ควรยืน
มันมองไม่เห็น
อาตานัตตี้ตานัตตี้
มองไม่เห็น ให้ครูชุนให้ครูเขาดูครูมิงดู
ลืมปิด
จับกระดานหน่อยสิคะโอ้โห คนนึงจับกระดานหน่อยลูก ไม่งั้นมันจะเบี้ยวไปบี้มา รู้แล้วเดี๋ยวต้องหาผ้ามา ช้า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 ๆหน่อย ไม่ต้องรีบ ตีกินเลย
ไม่กิน
วาง
เจ๊
<laughs> วางเลย เออ
กินได้แล้ว นัตตี้อยู่ในปากเสือ
วางอันนี้ก่อน
นัตตี้อยู่ในปากเสือ
เนี่ยนัตตี้ก็
เฮ้ยรอนัตตี้
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยนัตตี้
ของเขา
ยังไม่
ยังไม่ได้เสร็จเลย
เสร็จยังไม่ได้กินเลย
นัตตี้รอก่อนอย่าพึ่งเอาให้
อย่าเพิ่งโกง
ช้าช้าช้าๆเออ
โอเค
ตานัตตี้
ได้ เฮ้ยนัตตี้ตายนี่นะ
นัตตี้ตานัตตี้ละ
ไม่ได้
โอ้มีที่กินเยอะแยะเลย
เออกินเม็ดนั้นเม็ดนู้นด้วย
กินหลายต้องหลายอันไง
กินไม่เยอะ
ดูลมหายใจดิลมหายใจอ่ะ เอาหัวออกเดหัว เออ
ออก
ที่เอาหัวออกค่ะหัว
เอานัตตี้ ตายแล้ว โห ดูเม็ดที่เจมกินไป
นัตตี้กินได้นะมันมีตัวกินนะ
นี่ไม่กินเจมอะ
หน่อย
แล้วนี่เป็นปากเสือเจก็กินได้ละ
นัตตี้เอ้ยเจมบอกตี้หน่อยเด
แต่นัตตี้อะนัตตี้เชื่อม
อืม
แต่นัตตี้ก็จะโดนกิน นัตตี้อย่าวางตรงนี้
โอ้แล้วน้องจะวางไว้ตรงไหนฮีก็ไม่ยอมบอกน้องใช่ไหม
นี่ไงไม่กินเหรอ เออหยิบนี่
ยิบ
เม็ดเดียว
เออ หัดกินบ้างดิมัวจะเดิน
เออ
หากินหาที่กิน
มัวแต่ เดินไปเดินมา
เดินไปเดินมาไม่กินได้ยังไงอ่ะเยอะแยะเลยของเจมอะสีดำอ่ะ
เนี่ยมันมีเม็ดหนึ่งที่เจกำลังโดนตอนนี้
นอนซะ
ใครๆก็เล่นเป็น
เก็บไว้
แต่ไม่เล่นไม่อยากวางตรงนี้
แต่มันวางแล้ววางเลยจริงๆ
เอาอันนั้นบันดำนะ
เฮ้ยสีดำสีดำของตัวเองสีขาว
เฮ้ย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 
อย่าลืมอย่าลืม
พึ่งตายแล้ว
มันต้องให้เต็มกระดานเหรอเจม
ใช่อันนี้มันเตะ
แบบให้เป็นแบบ
ใช่อันนี้มันเต็มกระดานแล้วแต่เนตตี้ตายเยอะมากเลย ติ้มแทบไม่มีเม็ดเลยที่จะวาง
ไว้ด้านบนรอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหัดไว้
เดี๋ยว นี่บ้านเจก็จะเชื่อม
นัตตี้แพ้ชนะนัตตี้ก็ได้ LOL นะนัตตี้ไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าเจมถ้าเจมชนะนี่เจมได้ ด็อกแมน
ไม่เอาเจอยากคิดอย่างอื่น
พี่เจมขี้เกียจอ่านหนังสือพี่เจมก็เลยไม่อยากชนะ
อันนี้โอเคเดี๋ยวเจ
บ้านนั้นที่แคบ
จะ
เรื่องมากอีกแล้ว ด็อกแมนไม่เอา
ไม่เอา
เดี๋ยวเอาชุบจูไปสองอันก็พอ
ไม่เอา ขอเจมคิดใหม่เนตตี้พอละ พอแล้วเนตตี้
มูลค่า
จบเกมแล้ว
นัตตี้พยายามไปที่
<coughs> จบแล้วเหรอ
จบแล้วนี่
ทำไมอ่ะอ๋อนัตตี้โดนล้อมแล้วใช่ไหม
ทั้งกระดานแล้ว ทั้งกระดานแล้วมัน
หมายถึงแล้วนัตตี้ยังมีสิทธิ์จะกินอะไรได้ไหม
กินได้แต่ เนี่ยกินอันนี้ได้
อ่ะนัตตี้วางเด้กินอันไหน
เฮ้ยตาเจมนี่ แต่นัตตี้ก็จะกิน นั่นเจก็ให้นัตตี้กินก็ได้ ถ้าจะเชื่อมตรงนี้ก็กินไม่ได้อยู่ดี
มองหน่อย
วางนี่ไงคิดก่อน คิดสิ โอเคจบเกม